สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม rov นะครับ เราจะมาเล่น rov ในหมวด ห้าวี ห้า ปกตินะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นตัวอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นใหม่นะครับ ในรหัสใหม่ผมเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอนได้ห้องแล้วนะครับ โอเคเราก็ได้ห้องมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะดูว่าเราจะได้เล่นตัวอะไรกันนะครับผม ผมขอตัดไปตอนหน้า Dark Hero เลยนะครับ โอเคครับดูเหมือนว่าเราจะได้เล่นตำแหน่ง mage นะครับ วันนี้ผมจะเล่นนาตยานะครับ เพื่อดูว่าเพื่อนจะเล่นตัวอะไรกันบ้างนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีฟาร์มน่าจะเป็นวุคองเอาแย่งปลากันแล้ว เอาเป็นว่าผมจะตัดไปตอนเริ่มเกมเลยนะครับผม ดูเหมือนว่าเราจะได้ยืนชนเลนกับทิกซี่นะครับ แล้วรู้สึกว่าทีมเราน่าจะ น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะเมื่อกี้ก็ไม่เห็น support สักตัวเลย ก็มีกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีโทรศัพท์ผมมันช้ามากเลยครับ เราไปดูกันในเกมเลยนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ช่วงบางช่วงที่ไม่ชัดเจนบ้างนะครับ ผมขออภัยด้วยที่บางทีมันอาจจะกระตุกบ้างหรือ ภาพว้าไปว่าภาพว้าบ้างนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตอนแรกเราก็จะไม่มีป่าเลยครับ แต่เพื่อนเสียสละเล่นป่าให้ครับพอเล่นตัวใหม่ผมจำชื่อตัวใหม่ไม่ได้ครับ ตอนนี้มาดูกันว่าทิกซี่จะโผล่ตอนไหนครับ แล้วทำไมไม่เห็นเลยเนี่ย เอายืนอยู่ในป้อมแล้วมันไม่ขยับ skill ไม่โดนด้วยเสียดาย มาแล้วมาแล้ว อ่า skill ไม่โดนหรอก ดูดูมันล่อหรือเปล่า ปล่อย skill ดักไว้ก่อน เดี๋ยวเดินออกมา เห็นแล้วโอ้ skill ผมไม่โดนอีกแล้วเสียดาย อ้าวจะกด skill stun ใส่ผมแล้วอ้าวโดนแล้ว อ้าวโดนแล้วครับวิ่งหนีผมทำไม skill หนึ่งไม่มีหรือเปล่า โอ้น่าเสียดายอย่าง เช็คก่อน เหมือนจะอยู่ใน พุ่มนะแต่ผมไปช่วยล่างก่อนครับ ตอนนี้รู้สึกว่าล่างจะ วุ่นวายอยู่ครับ
First blood.
เอลสู skill ไม่โดน งั้น skill หนึ่งก็โดนแล้วเรา
An enemy has been defeated.
อันนี้รู้สึกว่าสูจะวาง trap นะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บ trap ออกก่อน ดักให้เอลสูเดินมาก่อนนะครับ สูเอลสูจะซูมแล้วโดนซูเปอร์แมนก็จะเดี๋ยวผมเปิด skill ไล่เอลสูก่อนนะครับผม เรียบร้อยไม่โดนเลย skill สองโดนครับโอ้โดนป้อมตีเรียบร้อยโอ้ ปล่อย skill หนึ่งไปไม่โดนครับ น่าเสียดายครับเดี๋ยวผมเดินกลับไปกลางดีกว่าโอ้เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ น่ากลัวนะ ทิกซี่มาดัก ป่าใน พุ่มนะครับให้ผม ไม่รู้จะทำยังไงดีเดี๋ยว ก่อนนะว่าถ้าเกิดเสียงเบาไปหรืออะไรนะเพราะ ผมไม่มีไมค์อัดนะผมอัดโดยใช้ไมค์มือถือ แล้วจะมาดูกับแวนใครจะได้ค่าเรียบร้อยครับซูแมนได้ค่าได้ครับเนี่ย
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อเลยซูแมนทำอะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู
An enemy has been defeated.
เลย เอา ทิกซี่ออกมาโอ้โดน skill อีกแล้ว เกือบแล้วนะเนี่ยเลือดผมเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าทิกซี่ จะอยู่แต่กลางผมไม่ค่อยเห็นเขาไปเลนอื่นเลยครับนอกจากเลน กลางแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมไปเลนล่างเขายังไม่เห็นผมเลนล่างแล้วเนี่ยชาร์จ skill ครับ ตายไหมไม่ตายโอ้เสียดายครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดินเช็คดูนะเผื่อ ตัวเขาว่าอยู่ข้างหลังป้อมนะครับ นี่ครับเฮ้ยโดนป้อมตีเนี่ย ว่าในป้อมมันอยู่
You have defeated an enemy.
อย่างนั้นครับเนี่ย โอเคแอบพุ่มไม่ได้เลยอย่างเงี้ย สบาย เคลียร์เคลียร์ creep ต่อก่อนนะครับเดี๋ยว ตีป้อมแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เคลียร์เดี๋ยวตีป้อมก่อนครับเผื่อได้ ได้ครับพักแป๊บนึงนะ
An ally has been defeated.
ครับ ตี
An enemy has been defeated.
ฟาร์ม เด้งก่อน ตี creep แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับเดี๋ยวด่วนทิกซี่โอ้ยืนนิ่งทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวฝาก skill ก่อนเผื่อเขาขยับ ไม่ขยับเรียบร้อยครับอะไรเนี่ยสกัดมาแล้วครับ เดี๋ยวสา skill ใส่สกัดก่อน ทิกซี่ยืน warp เนี่ย ป้อมอย่างนั้นเลยครับ ผมโดนไล่แล้ว สกัดเขาน่าจะหิวนะครับวิ่งใส่ผมไม่ยั้งเลย ทิกซี่เมื่อกี้เห็นว่าจะ warp กลับแล้วไหมอ่ะ
You have defeated an enemy.
warp หนีเข้าป้อมก่อน
An enemy has been defeated.
โอ้ แวนลัดผมมา
An ally has been defeated.
เสียดายครับ เราจะได้ kill สักหน่อย ไม่ได้ kill เพราะแวนเลยเดี๋ยวผมมาช่วยแวนเลนล่างก่อนนะรู้สึกว่าซูเปอร์แมนน่าจะตายไปแล้ว โอเคครับตอนนี้ยืนนิ่งครับสาด skill ใส่ แวนได้ค่ายโอ้เสียดายจังเลย
Ultimate.
เอลสูอยู่ไหนเอลสูอยู่นี่เดี๋ยวผมเก็บแท็บมาออกก่อน นะครับ
Your team has destroyed a tower.
โดนยิงด้วยโอ้ ปล่อย skill มั่วแล้วเผื่อโดน รู้สึกว่าตอนนี้เอลสูน่าจะอยู่หลังป้อมเรียบร้อยแล้วไม่กล้าออกมาแล้วกลัวโดน
Onslaught.
skill กลัวโดนผมกับแวนฆ่าแล้ว เออซูเปอร์แมนห้าวอย่างเดียวก็ตายครับวิ่งเข้า ป้อมเข้าไปอย่างนั้นนะครับแล้วไม่มีขีด
Your team has destroyed a tower.
รู้สึกว่าจะ กันไม่ได้แต่ตอนนี้ป้อมแตกแล้วเดี๋ยวผมไปกันเลนกลางก่อนนะครับ รู้สึกว่าทิกซี่น่าจะแบบไม่สนเลยครับป่าผมก็ไม่สนเลยป่าผมก็ฟาร์มอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อย skill แล้วโดนทิกซี่ครับ โดนตันสักตันสองครับทิกซี่พุ่งเข้าป้อมไปแล้ว ครับผม ศัตรูมาแล้ว
Onslaught.
ทิกซี่ซาทิกซี่เลือดเต็มแล้ว
Double kill.
แล้วแวนก็ได้ใครกี้คนขึ้นไปนะครับเอลสูในพุ่มมาเดี๋ยวผมเช็คไปก่อน
Bloodbath.
skill จังหวะนี้เอลสูวิ่งออกมาแล้วเห็นว่าผมปล่อย
Double kill.
skill ใส่ ปล่อย skill ใส่อีกรอบ ผมว่าผมผม warp กลับดีกว่าครับจังหวะนี้ โอเคเราก็กลับมาเลยเราก็กลับมาแล้วนะครับโดนเอลสูยิงเอลสูยิงได้ไงเอลสูมันน่าจะไม่เห็นผมนะแต่น่าจะเคลียร์คีแล้ว skill น่าจะโดนผมครับ ก็หายไปครับเอลสูอยู่กับทิกซี่ซะด้วยครับปล่อย
Shut down!
skill พลาดอีกแล้วโอ้ เอลสูวางแถบครับไม่รู้จะวางแถบตรงนั้นทำไมก็ไม่รู้นะในว่าผมก็ยิงผมโดนอยู่แล้ว ทิกซี่พยายามจะเคลียร์ creep แต่ไม่กล้าเข้าครับปล่อย skill แบบโอ้โดนแล้ว โดนอีกหนึ่งครับ ลิงมาครับวันนี้ flick ไหมไม่ flick ก็ลิงโผล่อีกแล้ว คิดว่าลิงน่าจะมาลิงทิ้งเลนเอาเลนไปแล้วเพราะเอาเลนแตกแล้ว พยายามจะฆ่าผมเดี๋ยวผมไล่ไปนะครับ
Shut down!
ที่จะสูงจะยิงผมอีกเห็นไหมเมื่อกี้แวบแวบแวบ แวบ
Your tower has been destroyed.
ลิงครับตอนนี้ ปล่อย skill ไปแตกแล้ว
Ultimate!
ซี่พยายามจะเอาผมอยู่ครับแล้วลิงทำไมก็ไม่รู้ใส่หมวกก็ค้างมาครับ
Double kill! An enemy has been defeated.
โอ้โหสูงว่า วางแถบเต็มเลย เขียวแล้วกันนะครับ เก็บไว้ดี เก็บไว้ให้สุมันเห็นเล่นแหละ โอเคตอนนี้เราตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
ว่า สุไม่กล้าเล่นใส่แล้วสุวิ่งหนียาวเลย เคลียร์ creep แบบนะครับ เอลสูมันไม่กล้ามา เอลสูจังหวะนี้ โดนงูไม่ตายโอ้อะไรก็ไม่รู้ทำไมไม่ตายวะเนี่ย ลิงมาแล้ว ลิงยังไม่จบแบบโดนเอลสูยิงแล้ว
Bloodbath!
เรียบร้อยครับแตกครับลิง เอาโดนโดนแล้ว ผมจะตายไหมเนี่ย รู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะดีน่าดู มีคนตายแล้ววิ่งใส่ผมคนเดียวเลย
Dominating! An enemy has been defeated.
โอ้เกือบ ตาย เกือบแล้ว
An ally has been defeated.
เดี๋ยวแล้วหนึ่งเคลียร์คีก่อนรอบนี้ เดี๋ยวอยู่ในพุ่มก่อนเช็คครับ ไม่อยู่แล้ว skill สูงมาจากตรงไหนเนี่ยเราเห็นแล้วเห็นแล้วไปไหน โอ้วิ่งเข้าป้อมไปแล้วไม่ทัน เดี๋ยววิ่งเอาสกัดก็ได้ครับเมื่อกี้เล็งด้วย สกัดเอาทันหรือเปล่าโดนแบนโอ้
An enemy has been defeated.
โดนแบนลาโดช เอาละครับเราตัดมาอีกทีเพราะเมื่อกี้ผม warp กลับบ้านนะครับ เมื่อกี้เห็นแท็กซี่ครับอยู่เลนกลางปล่อย skill ไปครับโดนครับ แท็กซี่วิ่งจะวิ่งหนีครับ damage ผมแรงเกินไปแล้วแท็กซี่เลยวิ่งหนีผมปิด trap แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเคลียร์ creep ต่อไปนะครับ เกียวสูยิงมาแล้วสกัดวิ่งไล่แล้วครับจังหวะนี้ จะโดนฆ่าด้วยสกัด
Legendary!
เรียบร้อยครับแล้วแท็กซี่ก็มาไล่
An ally has been defeated.
ฆ่าผมต่อนะครับ ตอนนี้อยู่แล้วสองตัวแล้วตอนนี้
An enemy has been defeated.
สี่เราน่าจะโดนแวนจัดการแล้วเดี๋ยวผมจัดการเอลสูก็ก็โดนแวนลาไปก่อนนะครับ
Double kill!
ผมก็โดนแวนลาไปแล้วจังหวะนี้
Kill!
โอเคครับเดี๋ยวผมไปดักอีกตัวก่อนนะครับ ไหนอยู่ไหนเราเห็นแล้ว ไล่เยอะตอนนี้ รู้สึกว่าน่าจะ เสร็จแวนนะครับ
Bloodbath!
โอ้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวตี dark ก่อนนะครับ ตีแล้วแต่ไม่สนอะไรเลยครับตอนนี้ เพื่อนแม่งตีเขาตายเขาเดินอยู่ข้างล่างแล้วครับวิ่งไปอยู่ ทันหรือเปล่าป่า ป่ามาไม่ทันครับโดนแวน จัดการเราเดี๋ยวผมจัดการสกัดต่อก็ได้ครับ สกัดเขารู้สึกว่าเขาไม่กลัวเลยเลยเขาวิ่งใส่เดียวเลยแบบนี้ ไม่ทันเดิน
Your tower has been destroyed.
อะไรครับเลนบนอ่ะโอ้เลน เลนโดนสามแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
โดนสามตายไหมโอ้เรียบร้อยแล้วตาย เดี๋ยวไปดูแป๊บผมปิดแท็บแป๊บหนึ่ง ที่เห็นตัวอะไรจะมาไม่รู้โอ้นั่นไง ดูจากกลางไปก่อนครับ ที่สุดยิงครับ เอาแล้ว รู้สึกว่าเขาไม่กลัวเลยแล้วเนี่ยไม่เป็นไร
Legendary!
แล้วสกัดมาแล้วเอลสูก็ยังเล็งอยู่ว่ามันไม่รู้อยู่ไหนครับตัวเนี่ย โอเคครับสกัดวิ่งกับป้อมไปแล้ว เดินหาเอลสูไปแล้วมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ สารสกิลแบบนี้
Dominating!
โอเคเดี๋ยวมาจากการสกัดต่อเลยครับ
Double kill!
ไม่ได้กดเท่าไหร่ครับช่วงนี้ แค่ไม่ เจอลงแรงจริงผมก็ไม่กดนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้นั่นไงกดพลาดเลยโอ้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์คีย์ก่อนนะเมื่อไหร่คีย์เราจะมาก็ไม่รู้คีย์ตัวนี้อยู่ โอเคมาดูซูเปอร์แมนครับ สกัดอีกแล้วครับ skill ไปก่อน ครับ
Your team has destroyed a tower.
มันมาตัวนี้เลยตามมรณะก็ไม่รู้ ไปคีย์ไปก่อน สุกยิงโอ้ แอร์
An ally has been defeated.
เอาจังหวะนี้มาแล้ว ยิงมาแล้ว
An ally has been defeated.
เอาจังหวะนี้ผมจะฆ่าได้หรือเปล่า
Legendary!
ได้ โดนซี่ไปตาย เรียกผม
Enemy.
ตีแล้วลากช้ามากเลย โอ้ตายเอาเรียบร้อย โดนน่าเสียดายครับแล้วผมมาดูแวนก่อนนะครับเลย ซูเปอร์แมนดูดูเขาจะเล่นยังไงครับเดี๋ยวผมออกไปขอขอแป๊บนึง ดูซูเปอร์แมนเขาจะทำมันครับ ทำว่าทำอะไรของเขาเนี่ย แล้วสกัดก็ไปเดินไล่มันเพื่อนๆอะไรแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวแท็กซี่ก็โผล่ไป เดี๋ยวผมก็เกิดแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเรามาเล่นกันต่อเลยครับเดี๋ยวไปกลางแป๊บ
Shut down!
รู้สึกว่าแท็กซี่กับสกัดวิ่งอยู่กลางแล้วเพื่อนก็ใส่ยับเลยครับแท็กซี่วิ่ง
An enemy has been defeated!
เข้าป่าไปแล้ว แล้วดึงเข้ามาก็โผล่มาแล้ว
An ally has been defeated.
ไปต่อ ไม่ทันนะ
You have defeated an enemy!
ลงน้ำเลยเหรอ
Double kill!
ไปได้ไงวะให้แท็กซี่หรอไม่น่าแท็กซี่แล้วก็ดูว่าเกี่ยวอะไรประมาณนี้ โอเครู้สึกว่าเหลือแค่เอลสู
Your team has destroyed a tower.
นะครับกับตัวใหม่ ยังเจอกันอยู่ตอนนี้ เอาแล้วเอลสูยิงเลยแล้ว ไม่เห็นเอลสูตายเท่าไหร่ตอนนี้เอลสูอยู่แต่หลังป้อมแล้วโยมจะกลายตัวนี้กัน
Ultimate!
โอเคครับเดี๋ยวเอลสูมาต่อไปนะถ้าเอลสูยังไม่วิ่งหนีนะครับ โอเคเขียวคลิปก่อน ผมว่าผมไปเอา dark ดีกว่า โอเคครับเราตีเดี๋ยวตีเราเพื่อนมาโอเคป่ามาแล้วแครี่มาแล้ว โอเคครับ ตีแล้วครับ อาจจะนานหน่อยนะครับก็ ตีแค่นี้เดียวเดี๋ยวป่าก็ไม่รู้จะป่ายังไงแล้วเอาแวนได้แล้ว ค้างนะครับขอโทษนะครับอันนี้ โทรศัพท์ผมมันเฟรมเด็กกากอยู่แล้วเลยค้างบ้าง ขนาดปรับ ต่ำสุดยังค้างได้เลยครับ
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรในพุ่มแล้วนั่นไงสกัดมาแล้ว สกัดจะวิ่งไปช่วยเพื่อนไม่ทันแล้ว จะไปช่วยผีแทนแล้ว พิซี่ผมว่าพิซี่ก็มาแล้วหรอ พิซี่เหมือนจะ
Onslaught.
มันจะโดนเพื่อนฆ่าหรือเปล่าเพราะ วิ่งอยู่คนเดียวน่าจะใช่แล้วน่าจะโดนแหวนฆ่าหรือเปล่าแหวนไม่เอาเดี๋ยว เอาเอลซู ฟิกกันครับ ทันกด skill
An ally has been defeated.
skill ไม่ทั น ทันซี่ แล้วน่าจะแหวนน่าจะโดนฆ่าแล้วโอ้จังหวะนี้ มาแล้ว ฟิกไม่ทัน สู้แหวนมาทันอีกแล้วมาทันไม่ทันเลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
สู้สู้ สู้ โอ้ไม่กล้าออกมาข้างนอกแล้วอยู่ในป้อมแล้ว
Bloodbath!
ซี่โดน
Your team has destroyed a tower.
ได้ โอ้ ต้องปล่อยสิ โทรศัพท์ผมเฟรม กากนะครับกระตุก
An ally has been defeated.
ได้บ่อยนะครับ ไปครับเร็วเกินวิ่งวิ่งวนครับ
Double kill!
ไม่กล้าออกมา วิ่งขับบ่อ
An ally has been defeated.
แล้ว สกัดมาแล้ว วิ่งมา ตายพาเลนตายเรียบร้อย
Legendary! Double kill!
แล้วผมโดนครับเอาลิงตายได้ไงเนี่ย เรียบร้อยครับเอาแล้วหิวครับไม่กล้าไม่กลับบ้านเลยครับ ตายหรือเปล่า
Triple kill!
ตายเรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้น่าจะ ใกล้จะจบบ้านแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วน่าจะจบบ้านได้แล้ว โอเคครับ
Nice assisting.
เคลียร์คีป เอาซี่ครับ ซี่เลยจริงไหมเนี่ย
Legendary!
ลองดูครับคอมโบ แล้วก็เรียบร้อยตาย เดี๋ยวผมกับแวนครับจบป้อมแล้ว โอเคแวนจบป้อมแล้วครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการ
Victory!
ดูในคลิปนี้ครับบางคนอาจจะดูไม่จบก็ ขอบคุณที่มาดูแล้วกันนะครับอันนี้ มือใหม่หัดเล่นจริงครับมือใหม่หัดทำ YouTube ด้วย ก็ฝากช่องน้อยๆของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม